อุ้ยขึ้นเยอะเลยสามร้อยอ่ะ
ทำไมครับครูแล้วยังไง
อุ้ยช่วงนี้มีความรักก่อนมีเบาหวานขึ้นตาม
เมื่อ
ตัวเลขนะ
ครับ
เอ้าฟอดมาเมื่อไหร่อีกเลยอ่ะ
เอา
เอาไว้ข้างๆเลยสิอุ้ยขึ้นเยอะเลยสามร้อยอ่ะ
ทำไมครับครูแล้วยังไง
อุ้ยช่วงนี้มีความรักก่อนมีเบาหวานขึ้นตาม
เมื่อ
เราจะอัดวิดีโอนะคะฟอร์ด <laughs> ทำไมหน้าใส
หน้าใสอะไรล่ะครู
อันหน้าใสจริงนั่นนั่นน่ะเห็นไหมหน้าใสมาก
กินกาแฟแพรรี่
โอ้ย <laughs> กินอะไรอีก ไม่ใช่กาแฟอย่างเดียวมั้ง
กินปลาอินทรีด้วย
เป็นปลาอินทรีย์กินอะไรอีกแหม้ช่วยกันทำมาหาสังเงินห่อหนา
ครับ อ๋อทำมาหาเห็ด
หาเฮ็ดหยัง เราจะไปเที่ยวใต้นะคะ
เฮ้ย
ใต้จันทบุรี
ไม่ ไม่ใช่ใต้ครู
อ่าเข้าใจตลอดเลยว่าเป็นคนภาคใต้
ไม่ใช่ใต้ครับ
อ่าแหล่งใต้เป็นนะเราจะอัดวิดีโอนะคะฟอร์ด <laughs> ทำไมหน้าใส
หน้าใสอะไรล่ะครู
อันหน้าใสจริงนั่นนั่นน่ะเห็นไหมหน้าใสมาก
กินกาแฟแพรรี่
โอ้ย กินอะไรอีก ไม่ใช่กาแฟอย่างเดียวมั้ง
กินปลาอินทรีด้วย
เป็นปลาอินทรีย์กินอะไรอีกแหม้ช่วยกันทำมาหาสังเงินห่อหนา
ครับ อ๋อทำมาหาเห็ด
หาเฮ็ดหยัง เราจะไปเที่ยวใต้นะคะ
เฮ้ย
ใต้จันทบุรี
ไม่ ไม่ใช่ใต้ครู
อ่าเข้าใจตลอด เอ้าฟอดมาเมื่อไหร่อีกเลยอ่ะ
เอา
เอาไว้ข้างๆเลยสิอุ้ยขึ้นเยอะเลยสามร้อยอ่ะ
ทำไมครับครูแล้วยังไง
อุ้ยช่วงนี้มีความรักก่อนมีเบาหวานขึ้นตาม
เมื่อ
ตัวเลขนะ
ครับ
ทำไมหน้าใส
หน้าใสอะไรล่ะครู
อันหน้าใสจริงนั่นนั่นน่ะเห็นไหมหน้าใสมาก
กินกาแฟแพรรี่
โอ้ย กินอะไรอีก ไม่ใช่กาแฟอย่างเดียวมั้ง
กินปลาอินทรีด้วย
เป็นปลาอินทรีย์กินอะไรอีกแหม้ช่วยกันทำมาหาสังเงินห่อหนา
ครับ อ๋อทำมาหาเห็ด
หาเฮ็ดหยัง เราจะไปเที่ยวใต้นะคะ
เฮ้ย
ใต้จันทบุรี
ไม่ ไม่ใช่ใต้ครู
อ่าเข้าใจตลอดเลยว่าเป็นคนภาคใต้
ไม่ใช่ใต้ครับ
อ่าแหล่งใต้เป็นนะ
เสน่หาจะเป่าคาถาลงหน้าหน้าทองรักผู้ลงผู้อยู่บ่ได้หำห้องรักโอ้จงรักจงหลงจงเสน่หา.